บทสัมภาษณ์พิเศษ เปิดใจอดีตนายทหารสนามรบชายแดนกัมพูชา ปัญหาที่ไม่เคยจบ และบทเรียนที่ไม่ควรมองข้าม เสียงจากอดีตสนามรบ ไว้ใจไม่ได้คือบทเรียนจากเขมร เปิดบทสนทนาด้วยคำที่สะท้อนประสบการณ์ตรงว่า เขมรไว้ใจไม่ได้ แต่ไม่ใช่เป็นคำกล่าวลอยๆ แต่เป็นข้อสรุปจากประสบการณ์ในสนามรบจริงหลายครั้ง เขาระบุว่า แม้จะมีการตกลงหยุดยิงผ่านเวทีทางการเมือง แต่ในภาคสนามกลับยังมีเสียงปืนและการปะทะอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น การปะทะล่าสุดในพื้นที่ช่องบก ภูมะเขือ ตาควาย และตาเมือง ที่ยังคงมีการใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่แนวของไทย ปัญหาการหยุดยิง เมื่อฝ่ายหนึ่งหยุด แต่อีกฝ่ายยังลุย หนึ่งในประเด็นสำคัญที่สุดที่ย้ำอย่างหนักแน่นคือ ปัญหาของการหยุดยิงที่ถูกกำหนดขึ้นโดยขาดการประเมินสถานการณ์จริงในพื้นที่ และที่ร้ายแรงกว่านั้นคือ การหยุดยิงที่ไม่มีเงื่อนไข และแผนปฏิบัติรองรับ ซึ่งเท่ากับเปิดทางให้ฝ่ายตรงข้าม สามารถดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของตนได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีการตอบโต้ ท่านระบุว่า ปรากฏการณ์ที่ฝ่ายไทยประกาศหยุดยิง แต่ฝ่ายกัมพูชายังคงเดินหน้ารุกล้ำเข้าไปในเขตของไทย ไม่ใช่เรื่องใหม่ หากแต่เป็นกลยุทธ์ซ้ำซากที่เขมรใช้มาโดยตลอด โดยอาศัยความลังเลของไทยในการตอบโต้ และช่องว่างของกระบวนการเจรจาที่ไม่เชื่อมโยงกับสถานการณ์จริงในสนามรบ เมื่อฝ่ายไทยหยุดยิงโดยหวังว่าฝ่ายตรงข้ามจะทำเช่นเดียวกัน กัมพูชากลับใช้จังหวะนี้เดินทัพเข้ามาในพื้นที่ที่ยังไม่มั่นคง ยึดแนวสูง สร้างฐานที่มั่น และเคลื่อนกำลังโดยไม่ถูกยิงตอบ ซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์แล้ว นี่คือชัยชนะที่ไม่ต้องใช้อาวุธ ใช้คำว่า หยุดยิง แต่เขาไม่หยุดเดิน เพื่ออธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นการเน้นว่า ขณะที่ฝ่ายหนึ่งยุติปฏิบัติการทางทหาร เพื่อให้ความร่วมมือกับกระบวนการสันติภาพ แต่อีกฝ่ายกลับใช้ช่วงเวลานั้นเป็นโอกาสทางยุทธศาสตร์ ในการเสริมความได้เปรียบ การเดินหน้าของกัมพูชาในลักษณะนี้ไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหารเท่านั้น แต่ยังมีการลากสายสื่อสาร ติดตั้งอุปกรณ์สนับสนุน รวมทั้งยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์เพื่อสร้างหลักฐานความครอบครองในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ เมื่อพื้นที่ใดก็ตามที่ฝ่ายกัมพูชายึดไว้ได้ในช่วงที่ฝ่ายไทยหยุดยิง พื้นที่เหล่านั้นจะกลายเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว หรือที่เรียกกันว่า fait accompli และจะถูกใช้เป็นฐานในการต่อรองในการเจรจาครั้งถัดไป ด้วยเหตุนี้จึงเกิดภาวะที่ฝ่ายไทยไม่สามารถผลักดันกัมพูชาออกจากพื้นที่ได้อีกต่อไป โดยไม่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง หรือเป็นฝ่ายเริ่มต้นความขัดแย้งในสายตาของประชาคมระหว่างประเทศ อีกหนึ่งมุมที่ท่านเสนอคือ ความเสียหายระยะยาวจากการหยุดยิงก่อนเวลาอันควร นอกจากการเสียพื้นที่แล้ว ยังส่งผลต่อขวัญกำลังใจของทหารและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานจริง เพราะพวกเขาถูกจำกัดการเคลื่อนไหว ต้องรับคำสั่งให้ไม่ยิงตอบ ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามยังเดินหน้าอย่างเสรี ไม่ต่างจากการถูกบีบบังคับให้ยอมแพ้โดยทางอ้อม ในทางยุทธศาสตร์การทหาร การปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามขยับแนวรบเข้ามาโดยไม่เผชิญแรงต้าน นั่นเท่ากับยอมสละแนวป้องกันที่ควรจะเป็นจุดแข็งที่สุดของไทย และเมื่อแนวป้องกันถูกละเลย หรือเปิดช่องไว้บ้าง จะทำให้ต้องเสียกำลังและทรัพยากรในการผลักดันคืนมากกว่าหลายเท่าในอนาคต ซึ่งในหลายพื้นที่ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เมื่อเสียไปแล้ว การได้คืนมาเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง นอกจากนี้ ความไม่สมดุลของสถานการณ์ยังทำให้เกิดปัญหาในระดับการเจรจาสันติภาพ เพราะฝ่ายไทยไม่มีจุดยืนที่แข็งแรงพอที่จะใช้เป็นเงื่อนไขต่อรอง เช่น พื้นที่ไหนเป็นของเราแต่ไม่สามารถเข้าถึงได้ หรือพื้นที่ที่เขมรล้ำเข้ามาแต่เราหยุดนิ่งโดยไม่มีการผลักดัน ย่อมทำให้การเจรจาเสียเปรียบในทุกมิติ กล่าวโดยสรุป ปัญหาการหยุดยิงที่ไม่มีการวางแผนรองรับ ไม่ต่างจากการมอบชัยชนะให้ศัตรูโดยไม่ต้องรบ จึงย้ำว่าหากฝ่ายการเมืองต้องการเดินหน้าในแนวทางสันติภาพ ต้องเริ่มจากการหารือกับทหารที่อยู่หน้างาน ให้ภารกิจทางทหารในพื้นที่เสร็จสิ้นก่อน แล้วค่อยเจรจาอย่างมีข้อแม้ ไม่ใช่ปล่อยให้ฝ่ายหนึ่งหยุด แต่อีกฝ่ายยังลุยไม่หยุด เพราะนั่นไม่ใช่สันติภาพ แต่คือการยอมแพ้โดยสมัครใจ เส้นปฏิบัติการ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น กับ MOU สี่สิบสาม เมื่อแผนที่ไม่ตรงกัน หนึ่งในหัวใจของข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาคือ ความคลาดเคลื่อนของแผนที่และกรอบเจรจา ฝ่ายกัมพูชามักอ้าง MOU สี่สิบสาม และแผนที่ หนึ่งต่อ สองพัน ซึ่งไม่สอดคล้องกับแผนที่เส้นปฏิบัติการ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ของไทย เมื่อมีชาติที่ สาม เข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์ก็จะใช้เพียง MOU สี่สิบสาม ซึ่งทำให้ไทยเสียเปรียบเพราะไม่ได้อ้างอิงกับแผนที่ที่ไทยใช้งานจริงในภาคสนาม ความสับสนของคำสั่งจากส่วนกลาง เมื่อฝ่ายการเมืองไม่ฟังภาคสนาม หนึ่งในประเด็นสำคัญที่กล่าวถึงด้วยความหนักแน่นคือ ความสับสนในการบริหารคำสั่งที่มาจากส่วนกลาง โดยเฉพาะเมื่อฝ่ายการเมืองตัดสินใจบางอย่าง ที่ส่งผลโดยตรงต่อภารกิจทางทหารในพื้นที่ชายแดน แต่กลับไม่ได้หารือหรือประเมินร่วมกับทหารภาคสนามที่ปฏิบัติหน้าที่โดยตรง หนึ่งในตัวอย่างชัดเจนคือคำสั่งหยุดยิง ที่ฝ่ายการเมืองเร่งรีบประกาศออกมาเพื่อตอบสนองต่อแรงกดดันจากนานาชาติ เช่นการประชุมของอาเซียน หรือท่าทีของประเทศมหาอำนาจบางประเทศ ที่เริ่มส่งสัญญาณเตือนต่อความขัดแย้งชายแดน การตัดสินใจเหล่านี้อาจดูดีในระดับเวทีระหว่างประเทศ เป็นภาพลักษณ์ของประเทศที่สนับสนุนสันติภาพ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว กลับส่งผลเสียหายต่อทหารภาคสนามอย่างร้ายแรง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ฝ่ายการเมืองไม่ได้สอบถามทหารในพื้นที่ก่อนว่า สถานการณ์จริงเป็นอย่างไร และพร้อมหรือยังที่จะหยุดยิง ทั้งๆที่ในความเป็นจริง ทหารยังปฏิบัติการไม่เสร็จ ยังมีหลายจุดที่ต้องผลักดันกองกำลังกัมพูชาออกจากแนวปฏิบัติการหลัก เมื่อคำสั่งหยุดยิงถูกบังคับใช้ทันที ทหารไทยจึงต้องชะลอการเคลื่อนไหว หยุดยิง แม้ในบางพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามยังฝังตัวอยู่ลึกในเขตแดนไทย หรือแม้แต่ยังยิงตอบกลับมาอยู่ก็ตาม นอกจากนี้คำสั่งหยุดยิงที่มาจากส่วนกลางยังขาดความชัดเจนด้านแนวทางปฏิบัติ เช่นจะให้ทหารในพื้นที่เจรจาอย่างไร จะกำหนดกรอบการพูดคุยกับฝ่ายตรงข้ามอย่างไร และขอบเขตอำนาจในการตัดสินใจของแม่ทัพภาคมีเพียงใด บ่อยครั้งฝ่ายทหารไม่ได้รับข้อมูลล่วงหน้า หรือไม่ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดท่าทีของรัฐบาลในการเจรจา ทำให้แม่ทัพหรือผู้บัญชาการในพื้นที่ไม่สามารถกำหนดท่าทีได้ชัดเจน ไม่สามารถยืนยันสิ่งใดได้อย่างมั่นคงเมื่อต้องนั่งโต๊ะเจรจากับฝ่ายตรงข้าม ที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือ เมื่อทหารไม่มีกรอบเจรจาที่ชัดแน่นอน การเจรจากับฝ่ายกัมพูชาจึงเป็นไปอย่างเสียเปรียบ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งอาจมีข้อมูลครบถ้วน มีแผนชัดเจน และใช้โอกาสนี้ยึดพื้นที่ในเชิงยุทธศาสตร์เพิ่มโดยไม่ต้องปะทะโดยตรง การตัดสินใจโดยข้ามขั้นตอนความร่วมมือระหว่างฝ่ายการเมืองและฝ่ายทหารทำให้เกิดความไม่สอดคล้องระหว่างภาพลักษณ์ทางการเมือง กับสภาพความเป็นจริงในสนามรบ ฝ่ายการเมืองอาจประกาศว่าสถานการณ์อยู่ใต้การควบคุมแล้ว ทั้งๆที่ในความเป็นจริง ทหารยังถูกยิงอยู่ ยังมีการลุกล้ำพื้นที่ และยังไม่สามารถยืนยันเส้นเขตแดนที่ชัดเจนได้เลย พลโทกนก เตือนว่า ถ้าเรายังปล่อยให้ระบบการสั่งการเป็นเช่นนี้ การทำงานของกองทัพจะกลายเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองที่ขาดอำนาจและความยืดหยุ่น กลายเป็นทัพที่ต้องเงียบเสียงต่อหน้าคำสั่งที่ไม่เคยถามความพร้อมจริงในพื้นที่ และจะทำให้การรักษาอธิปไตยของชาติ กลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นทุกที ในภาพรวมความสับสนนี้จึงไม่ใช่เพียงปัญหาทางยุทธธิต แต่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของการบริหารราชการแผ่นดินในภาวะวิกฤต หากไม่เร่งปรับระบบให้การเมืองและทหารร่วมกำหนดท่าทีด้วยกันอย่างแท้จริง การป้องกันชายแดนไทยจะกลายเป็นเกมที่ฝ่ายตรงข้ามได้เปรียบ ในขณะที่เรากำลังสับสนกันเองภายใน ปัญหาการเจรจาร่วม ทหารไม่ใช่นักการทูต แม้แม่ทัพทั้งสองฝ่ายจะนั่งโต๊ะเจรจากันตามคำสั่ง แต่การไม่มีอำนาจตัดสินใจหรือเงื่อนไขรองรับทำให้การพูดคุยไร้ผล หากจะให้ทหารเจรจาหยุดยิงจริง ๆ ก็ต้องมีการเตรียมแผนงานชัดเจน เช่น ใช้เวลาอีกกี่วันถึงจะผลักดันศัตรูได้พ้นแนว แล้วค่อยกำหนดช่วงหยุดยิงตามนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการรีบตกลงโดยไม่รู้สถานการณ์ในพื้นที่ โอกาสสำคัญ ใช้หลักฐานจากสนามรบต่อรองทางการเมือง แม้สถานการณ์จะสับสนและเสียเปรียบ แต่เห็นว่านี่เป็นโอกาสของฝ่ายไทยในการยกระดับการต่อรอง เพราะมีหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนว่าเขมรยังละเมิดข้อตกลง เช่น เสียงปืนที่ชาวบ้านได้ยินหลังประกาศหยุดยิง ภาพถ่าย การเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และอื่น ๆ ทั้งหมดนี้สามารถยื่นต่อเวทีอาเซียน และประชาคมโลกเพื่อให้เห็นว่าไทยไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่ม แต่กลับถูกรุกราน นโยบายที่ต้องทบทวน ไม่ถอย ไม่อยู่ร่วม ไม่ลาดตระเวนร่วม เสนอแนวทางเชิงนโยบาย สาม ประการที่ไทยควรยึดไว้เสมอ ในการรับมือกับสถานการณ์ชายแดน ได้แก่ ไม่ถอย การถอยจากแนวที่ยึดได้คือการเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเพิ่ม ไม่อยู่ร่วม แนวคิดการแบ่งพื้นที่หรืออยู่ร่วมกันในเขตพิพาทควรยุติ เพราะในอดีตพิสูจน์แล้วว่าไทยเสียเปรียบ ไม่ลาดตระเวนร่วม การลาดตระเวนร่วมกับเขมรในอดีตกลายเป็นปัญหาซ้ำซาก เช่นกรณีที่ปราสาทตาควาย แนวคิดเหล่านี้ไม่ใช่เพียงคำเตือน แต่คือบทเรียนจากการปฏิบัติจริงในภาคสนามที่ไม่ควรเกิดซ้ำ